สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพลอยดาว เสาร์ทอง ม ห้าทับแปด เลขที่ สามสิบ ค่ะ วันนี้จะมานำเสนออินโฟกราฟิกเรื่องประเภทของศาสนาค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะคือเทวานิยม เป็นศาสนาที่นับถือและศรัทธาว่ามีพระผู้เป็นเจ้าสูงสุด เป็นผู้สร้างโลก และสรรพสิ่งศาสนาในกลุ่มเทวานิยมนี้ ประเภทที่สองนะคะก็คืออเทวานิยม ศาสนานี้ไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก และสรรพสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผลและปัจจัย และยังเชื่ออีกว่าการกระทำเป็นพลังที่ทำให้เปลี่ยนแปลง เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาเชน เป็นต้นค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็คือเอกเทวานิยมค่ะ ศาสนาซึ่งมีความเชื่อว่ามีพระพุทธ มีพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดอยู่เพียงพระองค์เดียว พระองค์ทรงเป็นผู้สร้าง และทรงควบคุมสรรพสิ่งให้จักรวาล ได้แก่ ศาสนาศาสนายิวหรือยูดาย ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาโซไลอัลเตอร์ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือพหุเทวานิยมค่ะ เป็นการบูชาหรือความเชื่อในพระเจ้า หรือเป็นเทพเจ้าหลายองค์ ถือเป็นเทวานิยมค่ะ ซึ่งตรงกันข้ามกับเอกเทวานิยมที่เชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดแค่องค์แค่องค์เดียว ผู้ที่แบบเป็นพหุเทวานิยมไม่ได้บูชาเทพเจ้าทุกองค์เสมอกัน แต่บูชาพระองค์ใดองค์หนึ่งเป็นพิเศษก็ได้ เช่น ศาสนาฮินดู ศาสนาชินโต ลัทธิเต๋า เป็นต้นค่ะ ดิฉันนะคะขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ